สวัสดีค่ะ พบกับสพม Weekly News สรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน มีสิ่งใดที่น่าสนใจบ้าง ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
กลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงานจัดประชุมคณะทำงานพิจารณาให้การรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มลท แปดพันหนึ่ง ระดับพื้นฐาน ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องฝึกอบรมทรัพยากรแรงงานชั้น สิบสาม สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน และออนไลน์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนางสาวสุนิสาผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานเป็นประธาน การประชุมคณะทำงานครั้งนี้ เพื่อร่วมพิจารณารายงานการประเมินมาตรฐานแรงงานไทย มลท แปดพันหนึ่ง ขีดสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีมติให้นำเสนออธิบดี อนุมัติให้การรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มลท แปดพันหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับพื้นฐานจำนวน หก แห่ง
จัดประชุมชี้แจงแนวทางการนำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี ไปใช้ในการบริหารจัดการแรงงานแก่สถานประกอบกิจการที่เป็นสมาชิกสมาคมผู้ผลิตปลาป่นไทยจำนวน เจ็ดสิบ คนผ่านระบบ Zoom Meeting เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการ จี แอล พี และสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงสภาพการจ้างและสภาพการทำงานให้สอดคล้องตามกฎหมาย อันแสดงให้เห็นถึงการประกอบธุรกิจอย่างมีจริยธรรมและมีความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงาน ทั้งนี้สมาคมมีความมุ่งมั่นที่จะให้สถานประกอบกิจการที่เป็นสมาชิกทุกแห่ง นำ จี แอล พี ไปใช้ในการบริหารจัดการ นำไปสู่การลดปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน เพิ่มโอกาสทางการค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยผลักดันการถอดถอนรายการสินค้า ออกจากรายการสินค้าของประเทศไทยที่ถูกขึ้นบัญชีไว้ให้ประสบผลสำเร็จต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ